พาพี่น้องมาปลูกมันครับ ใส่ฝุ่นเรียบร้อย ขุดหลุมลึกๆครับเพื่อสิให้หัวมันลง สำหรับ มันเล็บมือนาง บ่รู้ว่าจะเอิ้นคือกันบ่นะครับสำหรับพี่น้อง ที่ ปลูก บ้านเฮาอาจสิเอิ้นบ่คือกันนะครับผมก็บ่ทราบคือกันว่า อืมมันที่ผมปลูกอยู่เนี่ย พี่น้องเอิ้นกันจั่งใด เป็น หัวป้อมๆ นะครับพ่อกับแม่เลยเอิ้นว่าเล็บมือนาง นี่ คือหำมัน นะครับหำมัน หำมันสิเกิดอยู่กับเครือนะครับส่วนเงาก็สิเป็นหัว ประมาณนี้ ให้เห็นก่อนนะ โอ้แดดส่องคัก นี่นะครับหำมัน ส่วนเงามัน เงามันก็มีอยู่ ขุดออกไปแล้ว นี่คือเงามัน จากหัวเดียวนะครับนี่คือหัวมัน คนละพันธุ์กับมันเผาเด้อครับพี่น้อง คนละพันธุ์กับมันเผามันหมอ เอ่อบางคนก็อาจจะเอิ่นว่ามันมะเขือ นะครับแต่ ส่วนตัวผมหรือว่า ผู้เฒ่าทางบ้านผมพ่อกับแม่เราเอิ่นว่ามันเล็บมือนางนะครับ เครือเดียวหัวเดียวนี่ก็จะ สามารถ ขึ้นเป็นปุ่มเป็นพวงนะครับหัวสั่นหัวยาว ความลึกความตื้นก็ขึ้นอยู่กับ ดิน ดินแน่นดินบ่แน่นนะครับ หัวก็ประมาณ อ่า ประมาณใดดีแล้วพี่น้อง สองหัวโลสามหัวโลนะครับลักษณะนี้นะครับนี่ผมตัดออกผมจะเอามาปลูกนะครับเพื่อปลูกใหม่เพื่อเอาพันธุ์เขา นะครับนี่นะพี่น้องหลายหลายครับ ปลูกไว้ใน อ่า ในเงาไม้นะครับเพื่อสิให้เขา ฝนตกใส่ นะครับฝนใหม่มากอะ ก็จะแท่งนอขึ้นมานะครับเพื่อเราต้องการรักษา พันเขาไว้ ครับลักษณะนี้ก็เกิดได้พี่น้องนะครับสิมีตุ่มตาอยู่ ตรงเงาเครือเขาแห้งแล้ว ในเมื่อเครือเขาแห้งแล้วเขาก็ต้องขุดหัวเขานะครับไปเฮ็ดขนมหวานก็ได้ ไปต้มจิ้มน้ำตาลก็ได้นะครับบวช หรือว่าหนึ่งแล้วก็เฮ็ดกะทิน้ำเชื่อม ก็จะได้รสชาติที่ ดีนะครับมีความหอมในโตสำหรับมันเล็บมือนาง นะครับเงาหนึ่งก็จะมีประมาณห้าหัว นะครับเป็นจุ่มๆนะครับถ้าปลูกเงาเดียวจังซี่ถ้าบ่ตายนะพี่น้องเนาะ นะครับถ้าบ่ตายก็จะได้หัว นะครับเงาหนึ่งก็ประมาณห้าหัว ห้าหัวรวมกันแล้วก็สิประมาณสองโลกว่าถึงสามโลนะครับขึ้นอยู่ กับว่าดินเรามีธาตุอาหาร นะครับดินร่วนซุยก็จะขยายหัวนะครับ ขยายหัวได้ ถึง เจ็ดแปดหัวต่อเงาหนึ่งนะครับเครือเดียวจังซี่ละพี่น้องนะครับเครือเดียวจังซี่เด้อ นะครับผมก็เก็บพันธุ์รักษาพันธุ์เขาไว้ เพื่อจะได้เป็นนอเป็นแนวในมือข้างหน้า เราก็มาปลูกกันครับ ปลูกนอกจากใส่เงาแล้ว ครับสิมีเครือแห้งติดจังซี่นะครับนี่นี่เครือแห้งก็จะติด ลักษณะนี้นะครับนี่ผมตัดเอาหัว อ่า หัวเงานี่ก็ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลได้ จะตัดเอาตรงอ่อนๆตรงแดงๆเนาะก็ปลูกได้นะครับคือบ่ตายเด้อพี่น้อง เมียนสีแห้ง นะครับอยู่ในดินนี้ เขาก็สิคงสภาพนะครับเมื่อมีความชื้น ในฤดูกาลที่ นะครับใบไม้ผลิหรือว่าเดือน อ่า พฤษภามิถุนากรกฎากรกฎานะครับเครือก็จะยาวประมาณแขนหนึ่งถ้าเขาบ่ขุดเขาก็ไปลอกขุดช่วง เขาแทงยอดไม้ก็ได้ครับจากเงาขึ้นไป เขาก็จะได้มัน นะครับไว้ เฮ็ดของหวานกิน เอ่อถ้าเป็นผู้เฒ่าสมัยก่อนก็สิเอามกขี้เถ้านะครับนั่งผิงไฟลมหนาวใกล้จะเข้าปีใหม่ก็จะเอามกขี้เถ้าแคบกินก็จะมีความร่วนซุยหอม หอมจากการ ไหม้เปลือก นะครับไหม้เปลือกแหมนิดๆก็จะมีความหอม ผุนะครับเนื้อสีขาว นะนุ่ม แล้วก็หอมรสชาติเฉพาะตัวนะครับสำมันสำหรับมันเล็บมือนาง ก็มาฝากพี่ฝากน้องครับนี่หลุมผมก็ ใส่ฝุ่นนะครับใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละครับล่องก้นหลุมคลุกเข้ากระดิน จากนั้นก็เอาเศษไม้นะครับใบไม้ เศษไม้ใบไม้ลงไปนะครับพี่น้องเพื่อสิให้ดินเฮาบ่แน่นนะครับมีอินทรีย์วัตถุ ฤดูกาลต่อไปนะครับมันก็จะลงหัวดี แต่เราปลูกเลิกหัวก็จะบ่ค่อยใหญ่เราก็ปลูกตื้นๆนะครับนอกจากนั้นเราก็เอาดินลง นะครับเอาดินลงพร้อมกับวัชพืชต่างๆอยู่หน้าดินเด้อพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับ ปลูกมันของคนอีสานเขาก็เฮ็ดกินอย่างนี้แหละครับเพื่อว่าจะมีของกิน ในฤดูกาล เป็น มันนะครับตามฤดูกาล ถ้าเราไปขุดตามป่าก็จะเป็น มันป่านะครับเราก็สามารถเอามาปลูกบ้านได้คือกันนะครับก็วางในลักษณะนี้นะครับเพื่อที่ให้ เงาของเขา นะครับเลี้ยงตัวสวย ถ้าดินนิ่มดินร่วนซุยนะครับปีหน้าก็จะได้หัวประมาณถังสีหนึ่งนะครับ ตามที่พี่น้องเห็นผมก็จะปลูกไว้ลักษณะนี้ทุกปีขุดหัวเขาทุกปี นะครับเอาเงาเขาลงไว้ไว้ แซมๆกันไว้ว่าเป็นหยังครับย่ามเขาขุดเขาก็ขุดกว้างๆ ส่วนหำ นะครับที่เกิดตามเขี้ย ถ้ามันขุมันหลวงมันหล่นลงมาในฤดูกาลที่เหมาะสมเขาก็จะเกิด โดยธรรมชาติของเขานะครับเมื่อมีความชื้นที่พอเหมาะ เขาก็ออกหนอ ครับเขาก็เอาลงไว้เลยนะครับเพื่อป้องกัน นะครับเขาก็กบไว้ ปีหน้าก็ได้กินแล้วครับ นี่แหละครับนี่ เรียบร้อยครับปลูกแค่นี้ง่ายๆนะครับเพียงแต่เรา ต้องขุดหัวเขาออกถ้าเราบ่ขุดออก นะครับถ้าเราบ่ขุดออกมันก็จะกลายเป็นหัว กลายสภาพเป็นหัวเก่าผุ กลายเป็นปุ๋ยเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับหัวเก่าของมันที่เราปลูกไว้ เพื่อ จะได้กิน นะครับ สิแล้วครับปลูกไว้ใส่เงาไม้ไว้ต้นไม้เปลี่ยนต้นไม้ตายก็ได้คือกันนะครับหรือว่าสิเฮ็ดข้าง ขึ้นคือบักตัวนะครับหลักใหญ่ๆฝังไว้ เพื่อเขาจะขึ้นตามต้นไม้อีกสิแล้วครับ นี่นะครับขึ้นปนกันกับเขี้ยยานางโอ้นะครับเขี้ยเขาแห้งส่วน อ่าหมากมันหรือว่า ก็เอิ่นหำมันเนาะภาษาอีสานเนาะภาษากลางผมก็บ่แน่ใจว่าเขาเอิ่นหยัง ปลูกไว้แล้วเขาก็ ปิดไว้แล้วครับกันไก่เคียว่าสั่นเขาสิเคียหัวมันขึ้นมาแห้งตาย นะแต่เขาอยู่ในใต้ดินนะครับเอาดินกบดินฝังไว้ก็สิบ่เป็นหยัง ก็สิคงสภาพคือเก่าถึงฤดูกาลเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมา ครับนี่หัวมันที่ผมตัดออกมานะครับ เงาของเขาก็จะมีหัวประมาณสามหัวโลหรือว่า อ่าสองกิโล ครับเอิ้นมันเล็บมือนาง ส่วนพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกไว้ข้างหัวข้างต้นไม้ เขาก็สามารถที่จะนะครับนำหำเขา หำเขาก็เป็นลูกเล็กๆนะครับที่ติดอยู่ก็เครือ ปลูกฝังไว้นะครับขายก็เป็นเงินสำหรับพี่น้องที่ปลูกเกินสิบหลุมขึ้นไป ก็จะได้เป็นรถสุกรถโย่พุ่นละครับ แต่ว่าเราก็ต้องปรุงดินคือมีอินทรีย์วัตถุห้องกลหลุม ถึงฤดูกาลนี้เขาก็จะลงหัวนะครับเราก็ไปขุดเอาหัวเขาออกมา ถ้าเราบ่ขุดก็จะกลายเป็นหัวเก่า นะครับเปื่อย กลายเป็นปุ๋ยนะครับหัวมันเก่านี่ก็จะเป็นรู เป็นรูก็มีแร่ธาตุอาหารจากหัวมันนี่แหละครับที่มันผุมันเปื่อย หัวใหม่นะครับในฤดูกาลใหม่ก็จะลงหัวเข้าไป ลึกลงไปกว่าเก่านะครับหนึ่งเครือนะครับสามารถ ปลูกได้นะครับ เป็นกิโลสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะลองปลูกเมือง สำหรับผมเองก็เอิ่นว่ามันเล็บมือนางนะครับเครือหนึ่งก็จะขึ้นเป็นจุ่มๆนะครับหัวสั่นหัวยาวขึ้นอยู่กับดินแน่นดินรวม พี่น้องเกษตรกรสนจิตสนใจครับอยากสิได้พันธุ์ก็ลองเลาะหามึงนะครับส่วนผมบ่มี นะครับหัวพันธุ์แบ่งปันพี่น้องก็เลยเอามานะครับแบ่งปันประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องนะครับเกษตรกรคนอีสานบ้านเฮานะครับที่มักกินมันครับหน้าหนาวๆกับโมกเป็นหัวหัวจังซี่แหละครับแบ่งลูกแบ่งหลาน รอบๆกองไฟคนสมัยโบราณก็จะปลูกไว้นะครับข้างรั้วข้างแคก ตามต้นไม้ต้นขนุนต้นบักสีดานะครับข้างหัวนี่แหละครับหัวมัน ครับ ลักษณะนี้ ถ้าเฮาบ่ต้องการเอาสีแดงๆเฮาก็ปาดตรงจุดนี้นะครับจุดนี้เอาไปไว้ ขุดหลุม ถ้าเฮาขุดหลุมหนึ่งศอกเฮาก็เอาใบไม้ผสมกับกาบไม้แห้งนะครับลงไปก่อน นั่นก็เอาดินลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับก็เอาฝุ่น ทับเข้าไป ในเมื่อเฮาเอาฝุ่นทับเข้าไปแล้ว เฮาก็เอาดินคลุกเข้ากันแล้วก็เอาเงามันที่เฮาตัดออกแบ่งเอาหัวนะครับตรงที่บ่แดง นี่นะครับมาไว้เฮ็ดขนมหวานกินก็ได้ นะครับจะนึ่งหรือว่าเฮ็ดน้ำเชื่อมจะเผานะครับก็จะได้ความหอมมีรสชาติเฉพาะโต มีวิตามินมีอินทรีย์นะครับพี่น้องเกษตรกร ก็ปลูกฝังไว้เด้อครับปีปีหนึ่งถ้าเฮาขายก็เป็นเงิน ว่าแต่เฮาคิดเฮาทำนะครับขยันเฮ็ดขยันทำก็สิลดต้นทุนในการใส่จ่ายนะครับก็สิมีของแซ่บๆนัวๆนะครับของถิ่นอีสานบ้านเฮากินขอบคุณพี่น้องที่รับชมดอกดิน ชาแนล ฝากไว้กับพี่กับน้อง นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อครับสวัสดีครับ